เยี่ยมกองสู้เขาสู้ออกไปเลย
เจ้าเสือว่าข่อยตัวว่าอยู่ภาคเหนือคนเสือนี่
ไปไหน
มันเบื่อ
ไม่น่าใช่หรอก
เบื่อหลาย
เยี่ยมแล้วเปิดไฟทำไมอ่ะ
ฮะ
เปิดแฟลชไหม
หน้าขาว
อ๋อ
ไปออกมาไปช่วยอะไรเจ้าเป็นคอมเมนต์ดิ
มันไม่ยังมาหนามาเขามีประชาชนอยู่หรอก
แฟนจ๋าใบหน้าสลอด แฟนจ๋าใบหน้าสลอดใจคอยอ้อนซ่อนในบางเป็น หัวใจ ให้เธอลัน เธอ
เอาฟ้อนให้คุณหน่อย
ตาย
ฟ้อนให้หน่อย
เออเลิก ถอย นอนน้องอยากเป็นเจ้าของเนื้อทองสักคนอยากเป็นเจ้าของเนื้อทองสักคนไปประสงค์สักสายเดียวแล้วใจข่อยมักแม่คนผู้ใดก็บ่คือคนเจ้า
มา
ข่อยก็บอกคำว่าป่าทรมานใจอายมีตนมาแต่น้อยจังไหนจึงสิไปคน โอ้ยที่ตนมาเลย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวเจอนะ มีแฟนแล้วเขาก็เดินไป สาวจัน สาวแล้วเขาก็ไป
หอยตัวนี้ทำไมเหม็นจังวะ โดนน้ำต้มปลาไหม เหม็น คือปลาหมึกเน่าเลย ดมดูไม่ตรงนี้ตรงท้ายทอยมันนี่
ไม่หมดแล้วมา ไม่มีเหรอ
ทีนี้เอาไหมเจ๊
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่เอาอ่ะ
เลย
เกี่ยวไปวันนี้วะ
ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันลา มีแฟนแล้วเขาไปเขา สาวจัน สาวแล้วเขาก็ไป สาวจันทำควรตกตกเขาเปลือกเขาตกนี้ไปไม่ลายังเขามา มีนางหลังนอนสาวจันเจ้าข้างสองให้เขาลองสนระเบิดทุกท่า ท่าได้จุท่าจุท่า จุท่าจุท่าจุท่า แล้วแม่นเจ้านี้ไอ้คนวันดี
ไม่แล้วนะมันหยอด
เจ้าเกียรติปีก็กินแล้วนี้แล้วโตพอ พ่อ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  เอ้ยพ่อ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 เอ้ยพ่อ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  ต่อจังตกหัวอกตกใจ โอ้เจ้าพี่สมใจอายโอ้เจ้าพี่สมใจอายสมใจอาย พอใจ อยากสาวจัน หรือฝันหาชายคนใหม่ โหยหวนชวนให้สงสาร เข้าบ้านของกำปั่นจะใหญ่ ใครเห็นลูก คิดสร้าง นอนนั่ง มองมัวใจระแวงว่าไผ นอหลาที่ขันอาสาเด็กเอาสาวจันเอ้ยไอ้ายบ่อยากเป่า อยากเป่าเอ้ยอยากเป่าอยากเป่า เขาแม่นของให้น้อง นอนร้องเพลงหัวใจช้ำ นอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจช้ำ
โอ้ย
เจ้าตีเฮ็ดหยัง
นี่ผมใส่น้ำ
นี่ จะกินอะไรนะกินนี่เหมือนจะกินเราเป็ด
ไม่เอานี่นี่น้ำยังไม่ได้กินเอานี่ให้นิ่ม
โอ้ยกินได้จิเบิดเลย
ยังไม่ได้กินเพิ่งใส่น้ำแข็ง เดี๋ยวน้ำกินไอ้นี่
ใส่น้ำเอง
ใจนางมันดัง
มันเอาโกโกวาเจ้าพ่อแม่โกโกวาเป็นบ่
เจ็บปวดใจช้ำช้ำชอบใจจริงเจอผู้หญิง ใจนางร้ายทางอก
ไม่เจ๊น่ะ
ไม่เคย มันจะขึ้นไหวอะ ใจที่ไทยนอน ใจพี่ นอนโลก หลัง อยากได้ จะเป็น ใจนาง ที่เป็นใจของแฟน ใดแน่ใจจะโต อยู่ตรงเขาป่าควรถึงจะ ถิ่นจะเลิกพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้า ไม่ขอ ใจมอบให้ แม่บอกที่ลูก
อันนี้แก้วใครอ่ะ เยี่ยมนี่แก้ว
เอออันนั้นให้มึงอันนี้เจ๊นิ่มไหน ของเจ๊เสียง เสียง
ใจนางมันดัง เรารอ เจ็บปวดใจจังไม่ต้องชอบใจจริงเจอผู้หญิงคนนี้ใจนาง ไม่
เจ๊โกโกวาให้หน่อย น้องโกโกวาให้ฟังหน่อย มันกำลังฮิตนะเว้ยเจ๊
รอเนี่ยวะ
มาแล้วลูกจ้านะ
ผู้ใดวะ
เอ็งใจจะเส้นกับป้ามันอยู่วะ
เรา
มาแล้วลูกจ้า โกโกวาที่หนูอยากได้นะนะ
ล้างแก้วปะ
บ่เป็นหรอก
อันนี้น้ำก็ยังไม่เห็นทำไมว่าทำไมเป็นไงอ๋อมัน
มันจะจืดขึ้นมาลิ้น
ไม่มันต้องแกะ
แต่เอาฝั่งรู้
โอ้ย
ตอนนี้เหรอ ไม่เลย ทำอะไรกัน
ไม่ใช่เอาแบบไปดีมา
เอา
กินเยอะลิ้นน่าจะได้กินหมดทุกคน
คนเลย
นี่มันกัดอะไรวะ
ไม่ต้องแข่งเยอะ ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องใส่เข้ามือหน่อยใส่ลงมือน่ะ ก็ไม่ได้ยินว่ะ
โอ้ย คนหีเอ้ย
โอ้ย
คือลงจังหวะแล้ว
ตกใจเนาะ
ไม่ดังวะมันตอบสัญญาณครับ
ต้องที่หนึ่งตัวนั้นวะ
ได้เต็มอ่ะ นี่เท่าไหร่เขาได้เลย เท่าไหร่วะ
ได้ป่ะ
50 บาท
จะซื้อแก้ว
แต่ขอเท่าไหร่
แก้วแพง400
น้องเอ๋ยเกี่ยวกับ
ไปไหนไป อย่าเสียบแค่เนาะ ได้ได้ได้พี่
แก้ว
อันนี้เอาเนาะ
เหมือนสวยเหมือนเป็นไม้
ฝ่าไม่หาย เรียกเลย
มา
เออ เอาว่ะโกโกวา
โอ้ พี่น้องเอ้ย
พี่ยังไม่ได้สักเลยวะ
เออ ไม่สน ไม่ค่อยสน ผมไม่ค่อยสนนะแต่ว่า ผมอยากทำผมทำเลยผมไม่ค่อย
เดี๋ยวต้องปวดฟันแล้ว
ที่เหมือนอ๋อมันเพิ่งใส่เหล็กไปไงแม่งหนึบฟันแม่งแบบว่า มันสึกไปหมดเลย ผมว่าตอนแรกผมใส่เหล็กครั้งแรกผมคิดว่าแม่งแบบคนที่ใส่เหล็กแม่งแบบปลอมเลยแบบว่าแกล้งเว้ย โอ้โหพอใส่จริงแม่งรู้เรื่อง
ดีนะถ้าดีนะพี่ไม่ใส่ยาง
ทำไม
พี่ใส่โลหะจบ ทนกว่า
เออผมว่าจะเอางั้นแม่ง ผมใจจริงผมก็อยากถอดแต่ว่าให้มันฟันมันเรียบร้อยเลย
ถอดไม่ได้ฟันล้มเลย
ใช่ แต่ไอ้เห็นแฟนผมบอกว่ามันใส่มันทำทรงอะไร มันใส่แค่ตอนนอนได้แต่ตอนนอนคือต้องใส่เลย
ทั้งชีวิตอะ
แก่เพราะว่าตอนแก่ใส่เหล็กได้เลย
โอ้ย แล้วลูก
ใคร
โกโกวาที่หนูอยากได้
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
ไอ้
คลาสจังเลย
อันนี้เพิ่งอาบเลย
เนี่ย ไปแข่ง
ลูกตาโกโกวาที่หนูอยากได้พ่อแม่ซื้อมาใส่ โกวา
อร่อยพี่อร่อยพี่
วาที่หนูอยากได้
แกงเนี้ยอร่อย
โกโกวา
โกโกวา ที่หนูอยากได้
ลองเอ้ยโกโกวาครับลองเอ้ย
พ่อแม่ซื้อมาใส่เป็นจังใดรักโกโกวา
โกโกวาเราค่อยงานเราค่อยงาน
เฮ้ยเอา
การไม่
มิวสิกว่ะมันดังบ่วะ
จริงจังไม่อยากได้เลยเนี่ย
เขาเรียนตัวเนาะเอาหมัวๆนะ
ไปเลย
ฮะ
ไปเลย
อะไร
เดี๋ยวจะพาเราไปนั่งกินเบียร์สดเลย
น้องน้องอย่าง ไปครับการโมบายที่ผมเนี่ย
เรื่อง
ไอ้วะพี่
เรื่อง โกบายร้องอย่างไม่ได้วะ
มาแล้วลูกจ๋าชุด
เยี่ยม ไอ้เยี่ยม
ว่าอะไร
ไม่ได้นะ ไอปิกาจู
เอาไป โอ้ยหอยเจ้าเป๊กก็เปลี่ยนหน่อย คอยกระทาอยู่นี่นี่คอมันแห้ง
เอา
ก็เรือวายมันกินนะ โอ้เรียบร้อยสลบเลย
อืม
นี
เยี่ยมหรอก่ โอ้น้ำแข็ง สาหาได้ก็เล็ก
มาแล้วลูกจาน คือว่าจานคือว่า มันร้อนยังไงวะ
เยี่ยมเอาขาตั้งกล้องมา
เยี่ยมมอยเส้นเด็ดๆ
ไม่
หันไฟไปฝั่งนู้นด้วย
ถืออย่างนั้นแหละแล้ว
นะ
มาแล้วลูก
หันไฟไปฝั่งนู้น
มันก็เสียบตาม
พอหน้ามนต์นะกินเหล้าหลายคนแก้วไม่เดียว
แงนขึ้นข้างบนดิเออ
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกล่องเขาเป็นไงวะโกโกว่าเขาเป็นไงเนาะ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่โกโกว่าเขายังอยู่วะ
เดี๋ยวหมีเดี๋ยว
เยี่ยมเอาขามา
มาแล้วลูกตา
ไม่ถ่ายแล้วนะ
มาที่หนูอยากได้
เดี๋ยวหมี มือหนึ่ง2,500มือสอง5,000
เยี่ยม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 
เออไปเลยไปเลย
โอ้จริงเลย เยี่ยมเลยเยี่ยม
มาโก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 
ใช่ปะ